สวัสดีค่ะวันนี้เพลงจะมาสอนทำหน้าม้าง่ายๆฉบับเพลงกันนะ โดยเราจะต้องมีหน้าม้าปลอมหนึ่งชิ้นก่อนนะคะอันดับแรก จากนั้นก็แสกกลางนะ แล้วก็ติดหน้าม้าตรงด้านหน้านะคะ ตรงผมหน้าของเราเลยก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ น่ารักไหม ง่ายมากเลยเนี่ยเกลี่ยๆหน่อยนะคะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบมีจอนะคะ เดี๋ยวเอ้ยมันจะเบี้ยวไปนิดนึงเนาะแต่ขยับนิดนึง นี่ค่ะ จะได้หน้ามาประมาณนี้ แบ๊วไหม ดูคิคุอาโนเนะมากเลยนะคะ เราก็อาจจะมีการแบบเซตทรงหรือปรับแต่งทรงของเรานะคะ ให้มันดูแบบกลืนมากขึ้นนะคะ อาจจะเอาผมด้านหลังอะมาโปะๆอย่างนี้ นี่
ดูแลเป็นเลิศ
ดูเป็นสาวญี่ปุ่นมากไหมคะ
ไม่เคยจะ flirt
น่ารักมิล่า
ใจดีตลอดห่วงใยตลอดไม่เคยจะทำให้
อ่ะเดี๋ยวเราดูกันทรงผมต่อไปกันนะคะ
hurt เพื่อนยังดีขนาดนี้ เป็นแฟนจะดีขนาดไหนอย่ามัวแต่ช้าฉันว่าเรามาคบกัน
มาเริ่มทรงผมที่สองกันก็แสกกลางนะคะ แล้วก็เอาหวีหรือ เนี่ยเงี้ย หรือแสกแบบเพลงก็ได้นะ แล้วก็ติดตัว ช่อไฮไลท์นะคะ ตรงโคนผมเลยแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะ มันจะได้ดูธรรมชาติ หลังจากนั้นก็กลบนะคะ โดยเอาผมที่เราแสกเมื่อกี้นี้กลบไป นี่จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ดีกว่าติดตรงๆ ติดไปเลยนะ มันจะดูไม่เนียนนะคะ นี่จะได้ประมาณนี้ นะ แล้วเราจะมาต่ออีกด้านหนึ่งกันนะคะ นี่อีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ติดสองช่อเนาะ จริงๆจะอาจจะซื้อมาหลายๆช่อก็ติดให้ทั่วๆเส้นผมก็ได้นะ แต่อันนี้เราทำให้ดูนะสองช่อนะคะ ซ้ายขวา สองข้างจะเป็นประมาณนี้ คือจะดูธรรมชาติมากกว่าการที่แบบติดไปตรงๆมันติดได้ไหมติดได้นะ แต่มันจะดูไม่ธรรมชาติ อันนี้มันจะดูแบบ ซ่อนๆหน่อยเนาะ มันเป็นช่อไฮไลท์ มันควรจะซ่อนแบบนี้ มันจะมีความธรรมชาติมากกว่านะคะ แล้วสีของช่อไฮไลท์ตัวนี้พูดเลยว่าสีสดชัดแน่นมาก สามารถที่จะ ปรับแต่งได้นะคะ หรือตัดให้เท่ากับเส้นผมของเรานะคะ หรือว่าทำทรงต่างๆก็ได้เช่นกันที่อยากจะโชว์ตัวช่อไฮไลท์นะคะ แบบเพลงนี้ อันนี้ถ้าเรามัดครึ่งหัวอย่างเงี้ย ก็จะเห็นช่อไฮไลท์เหมือนกันนะ แล้วก็ปรับแต่งเอานะคะ ตามความสวยงามแบบนี้ อันนี้เป็นทรงที่หนึ่งนะ ทรงที่สองก็อาจจะเป็นถักเปียก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ใครถักเปียได้เองก็ถักได้เลยนะ มันถักได้นะทุกคน แล้วมันก็ มันจะดูแบบเป็นลูกเล่น อีก อีก อีกแบบนึงนะ ก็ดูสวยเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าถักเปียกับช่อไฮไลท์แล้วเป็นยังไง นี่ทุกคนเห็นไหม มันก็จะมีความคิดคูอนุเนะขึ้นมาอีก ปีใหม่ปีนี้ก็ลองใช้ช่อไฮไลท์ดูนะ สร้างสีสันให้กับคุณได้ค่ะ ไปแล้ว